เฮ้ย วันนี้จะกินอะไรดี ระหว่างพายมนุษย์กับสเต็กมนุษย์
นี่นะครับ น่าเบื่อนี้ อยากจะออกไปข้างนอกจัง
ฝนตกอากาศดีจังเลย
ที่นี่มันใครวะน่ะ ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้น
ไหนเอ่ย ขอเนื้อคุณหน่อยนะ คุณอยู่ไหน อยากจะเล่นซ่อนแอบแต่แอบไม่เนียนหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ
ใช่ แม่แล้วนี่ แม่แล้ว
คุณอยู่ไหน เว้ย หวัดดี
คุณเป็นใครอ่ะ เอ้ย ระเบิดเหรอ
เฮ้ย คุณต่อยผมเหรอ
โอ๊ย มันมีคาตานะ เออ อะไร ตอนนี้เราก็สู้มันไม่ได้
ว้าย ฉันสับซะดีๆ
มีปืนด้วย จบน่าจะ
น้อย
โอ๊ย เอ้ย เอ้ย เอ้ย
คนแรกของวันนี้ เวลาผ่านไป
ผมเห็นทุกอย่างเลย
เวลาผ่านไป นะ ตัวละครอย่างจอน เฮ้ย ได้กินเนื้อมนุษย์แล้วเรา
เจอปืน ทุกอย่าง
ร้อนๆ สุด โอ้ เอ้ย ได้กินแล้ว อร่อย
คือสั่งฉันเลย จะไม่ทันแล้ว คนเห็นมันไปไม่ได้
อยากจะกินอีก
มีระเบิด
โอ้ย โอ้ย เกือบตายแล้วเรา ฮ่า เกิดใหม่ เกิดมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว
มีปืนลูกโม่ แม็กนัมมีแค่กระสุนมีเจ็ดนัด
นายชื่ออะไร โอเคเหรอ
นี่ รู้เหรอ เดิน
อืม ฉันให้นายเล่นซ่อนหาอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ 10 9
มีเงินสดได้ส่วนใหญ่ไม่แบ่งตังค์
8 7 6
เก็บไว้
5 4
แล้ว
3 2 1 เริ่มได้ อยู่ไหนเอ่ย
วันนี้ต้องเสียตั้ง3,000
เฮ้ย
เอ้ย อยู่ไหน ออกมาสิ
ฉันไม่มีทางชนะมันได้
ไหน โอเค
แว่น
อยู่ไหนเอ่ย นายคิดว่านายจะบุกสู้กับวิญญาณที่โหดร้ายขนาดนี้ได้เหรอ เอ้ย
ร้านเดี๋ยวต้อง
อยากจะเล่นแบบนี้ใช่ไหม
ไป
ได้ ฉันตายไม่ง่ายขนาดนั้นหรอก
อะไรกัน
เดี๋ยวนะ เอาที่ยาโอเค
โอ้เสียงปืนระเบิด
อืมไปได้
มันยังมีชีวิตอยู่ได้กัน จะฆ่ามันไปแล้วไม่ใช่เราอ่ะ
เอา
ยิงก่อน
อยากจะโดนอย่างนี้ใช่ นายคิดเหรอว่านายจะสู้กับเราได้
ใช่อยู่แล้วสิ เดี๋ยวสิเป้า ยังไงที่เหลือฉันต้องยิงโดนทั้งหมด
ฉันมีวิธีการตายแต่มันยากที่จะรู้
นัดสุดท้าย เพื่อพี่น้อง ร่างกาย
กระสุนหมด กระสุนหมดแล้วสินะ
ใช่สิว่าแต่ฉัน
เอ้ยนายคิดเหรอ คิดเหรอว่าทะลุหัวใจเราได้น่ะ ยังไม่ตายง่ายขนาดนั้นหรอก
ฉันยิงหัวอะไรจนไม่เหลือแล้วรีบไปหากระสุนดีกว่า ในสนามเด็กเล่น
บู ไปที่หลุมหลบภัยก่อนที่จะปิด ปีศาจออกอาละวาด ปีศาจออกอาละวาด
ปีศาจ
10 9
มันบอกว่าอย่างไรกัน ชัวร์แล้ว sniper
8 7 6ตายอีกคน เหลือต้องหาไอตัวอันตรายไปไหนเอ่ย รีบไปเหลืออีกเวลาแค่30วิ
เออ ไม่มีทางเลือกแล้ว
อยู่ไหนนะ
ฉันรู้ที่ลับอยู่ที่เดียว ไม่มีใครรู้ ขนาดพี่น้องฉันยังไม่เคยบอก
เมื่อกี้ยังเห็น
ที่นี่แหละ ฉันคิดว่าน่าจะปลอดภัยที่สุดแล้ว
เออหาที่ลับอยู่ซะด้วย อยากจะซ่อนด้วยเหรอ
มันได้ยินได้
มาสิถ้าอยากจะซ่อน เฮ้
ว่าล่ะ
โอ้โอ โอ้ยไปดีกว่ามีปืนด้วย หวัดดีนายเป็นใครน่ะ นายไม่ใช่โอเคนี่นา งั้นก็โอ๊ย นายเป็นเพื่อนของ ว้าวเพื่อนของโอเคน่าจะเก่งน่าดูเลย
ไปสิ
อืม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 
โอเคได้ไง
โอ้
ไม่รู้จักมันได้ไง
ย
หัวขาดชื่อแล้วยังพูดได้ บ้าแล้วเนี่ย
เราได้ร่างใหม่จากอวตาร ซึ่งไม่มีใครบอกว่านั่นอยู่ที่ไหน
น่ากลัวใช่ไหม แล้วไม่รู้ได้ไง โอเค มันจะอยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ย มันเป็นโอเคหน่อย
ฮะได้ได้ได้ฮะ
โอเค
ฆาตกรอยู่ไหน
โอเค
ไหนนายอยู่ไหน จอห์นวี่
โอเคฉันตาย
อือฮะ
ไปอยู่ไหนเนี่ย
เออเดี๋ยว ฆาตกรอยู่ไหนก็ไม่รู้เฮ้ยนายอยู่นี่นี่เอง
สวัสดี นายไปทำอะไรมานายเป็นใครกันแน่เนี่ย
ฉันเป็นฆาตกรโอเคไม่ได้อยู่แถวนี้ เอ้ย น่าสงสาร
ไอ้นั่นมัน อยู่ตรงไหนกันแน่
นาย เพื่อนของโอเคมีกี่คนกันไม่รู้สิ
มันใช่โอเค
ตกลาวาไปซะ เฮ้ย นายเป็นใครเนี่ย โอเคนี่ว่าเจอสักที นายเล่นซ่อนหากับฉันนานมากเลยนะ
ก็ไม่ได้เจอแกนานเหมือนกันนะไอ้กัน
ฮ่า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 รู้จนได้สินะ ฮ่า
แกกลับมานี่ได้ไง
ปลุกด้วยจิตใจ
แก ไปแล้วไม่ใช่
ไหน คราวนี้ให้ฉันจัดการแกบ้างแล้วกัน ไหนนายอยู่ไหนกัน
เพื่อนฉันหายไปไหนหมด
เพื่อนนายอยู่
คนที่อยู่ในกองกำลัง
ที่หลมหลบภัยอยู่เหลือใน ที่นี่เหลืออีกไม่กี่คนแล้ว ที่ยังเหลือรอด
ไอ้กัน
มาสิ
ฉันไม่โกรธแกหรอกเนาะ แต่ด้วยความที่แกทำอย่างนี้ไป
นายเคยแย่งบราวนี่ฉันกินนะ
โอ้แค่เบานี่ชิ้นเดียวเอง แกเอาอาวุธพวกนั้นมาจากไหนเนี่ยมันอยู่ในกองกำลังพิเศษทั้งนั้นเลย อย่าบอกนะว่า
ยังเหลืออีกไม่กี่คนในโลกในเมืองนี้
มันเหลืออีกสักคนหรือวะ
ยิงฉันมาสิ ยิงมาอีก
ทีเถอะ
นายเนี่ยนะ
บางทีเราเส
เออ เรียบร้อย โอเค ตายแล้ว น่าจะเหลือคนที่ไม่ได้เป็นโอเคอีกไม่กี่คน นายนี่นะ บ่นจะเก่งก็เก่ง แต่ก็ไม่ได้เก่ง ไปดูที่ฐานต่อดีกว่า
เลย
เผื่อจะมีคนอยู่
ฉัน
ยิงเสาสัญญาณทิ้ง จะได้ไม่ต้องแจ้งกับคนอื่น เออ นั่นใครน่ะ
แกคงจะตายง่ายๆหรือไง
พาราดอกไม่สิ นั่นโอเค ได้เวลาสนุกแล้วสิ
ก็มีร่างอวตารเหมือนแกนั่นแหละ
แต่นายมีแค่ไม่กี่ร่าง นายเหลือร่างสุดท้ายแล้ว
ไม่ใช่ มีแค่สาม นี่ก็ร่างสุดท้ายจริงๆแล้วทำไมฉันก็สู้มันไม่ได้หรอกกำลังที่เธอ
นาย
จะติดต่อกับใครจะโอ้ย มาช่วยฉันที
อันนี้ไม่ใช่โอเคนี่ นี่มัน เริ่มไม่สนุกแล้วสิ นายอยู่ไหนกัน นาย
ฉันจะไม่มีวัน ปล่อยให้หัวหน้า โอเค หัวหน้าของฉันตายไปเพราะเองคนเดียวแน่
เออ นาย เออ
ตายไปตายไปถึงฉันจะไม่มีปืน แต่สู้ชีวิตในสนามนี้
เออ นายไม่รู้แล้วสินะ ว่าวิธีการกำจัดฉันน่ะ มีคนรู้อยู่แค่คนเดียวสีแดง มีรูปประหลาดประหลาด
มันบ้านหัวหน้านี่
วิธีจัดการมันมีวิธีเดียว คือ นายต้องเอาคาตานะไปเสียบทะลุหัวใจ
ไม่ เราต้องพาเขาไปที่กองกำลังหลักคุณ
เฮ้ย นั่นมันโอเคนี่หว่า มาสิ มาสิ
หัวหน้าแล้ว ฉันไม่ยอมหรอก ฉันจะหน้าตามันหัวหน้าก็ตามฉันสับสนไปหมดแล้ว
เฮ้ย
คาตานะเสียบขวานท้องมันเลยเหรอ
โอ้ ไม่นะ คาตานะตก คาตานะตก วิ่งก่อน มันเหลือร่างอวตารไหมเราไม่รู้ แต่ขอจบสวยๆหน่อยละกัน โอ้โอ
ไม่ยอมให้แค่นี้หรอก
โอเค คาตานะของเราหายไปแล้ว อึ๊บ
ใช่ไหมล่ะ
เราต้องกลับ
จริงเหรอเนี่ย ในตอนนี้หัวหน้าโอเคก็หลบอยู่ในที่ปลอดภัย ไม่มีทางเลือกแล้ว จากสัญญาณที่รองหัวหน้ามา เขาได้บอกว่าคาตานะเสียบทะลุท้องไปใช่ไหม
จุดพลุ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ
สวัสดี
เออ คาตานะเหรอ คาตานะอย่างนั้นเหรอ มันไม่สนุกแล้ว นายมีคาตานะ
ฉันเป็นคนที่หวาดกลัวที่สุด ขี้ขลาดที่สุดในนี้ ในกลุ่มของออเดอร์ ฉันก็โมโหที่จะละเว้นหน้าที่โดยเด็ดขาด
อ้า